안녕 สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับการ reaction กันอีกครั้งนะคะ แล้วใน EP นี้เราจะมา reaction คลิปงาน The Ringtone SHINee is Back กันต่อ ซึ่ง EP นี้ก็จะเป็นการ react Solo Stage ของแต่ละคน ก็ถ้าพูดตามรูปปกที่ในคลิปก็คือ เริ่มด้วย stage ของแทมิน แล้วก็ต่อด้วยของมินโฮ แล้วก็ต่อด้วยคี แล้วก็ปิดท้ายด้วยของ Leader on You ซึ่งแต่ละเพลงก็เคยฟังกันมาแล้วแหละ แล้วเราก็เคยฟังมาก่อนหน้านี้แล้วด้วย แต่ทีนี้ก็คือยังไม่เคยดู stage เลย ก็เลยคิดว่าจะมาทำ reaction ดูพร้อมกันกับทุกๆคนว่า stage solo ของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นไงกันบ้าง จะดีงามขนาดไหน คือขนาดตอนเพลง Marry You นี่คือทำให้เราอึ้งว้าวมาก คือต้องขอพูดกันเลยว่าคือว้าวจริงๆกับเสียงของ SHINee ตอนเพลง Marry You แล้ว ทีนี้ เราก็เลยแบบจะมาทำ solo stage ของแต่ละคนในงาน At Ringtone SHINee is Back ด้วยว่าจะเป็นยังไง จะดีงามขนาดไหน คือแค่เห็นปกเราก็รับรู้ได้ถึงความดีงามแล้วอะแต่ทีนี้เราต้องไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง 1 2 3 เปิดมาด้วย stage ของแทมิน เพลงไอเดีย โห แล้วคือ ชุดสูทดำทั้งตัว แล้วฉากแสงสีที่เป็นสีแดงคือแบบตัดกันได้ดีอะคือแบบจัดความดีงามตั้งแต่ stage แรกเลยอะแล้วสายตาเมื่อกี้คือแบบ สุดยอดจริง
날 삼켜버릴 위험한 꿈이 바로 증명되는 걸. 심장 깊은 곳에 이 떨림 인식이라는 게 넘어 끝내 발견한 네 그림자. 볼 수 없는 걸 다 믿게 만든 순간 그 이상의 나를 던져. 날 타고 흐른 푸른 그 빛이 너와 날 마주할 때 그 안에 물든 감정은 모두 무한의 범위가 돼. 내 세계 속에 가장 눈부신 절대값 너란 존재. You are, you are, you are
อื้อหือ อืม ไอ้ โซโล่ของมินโฮ เฮ้ยคือแบบ ฉากหลังสวยอะ
넌 좀 그런 적 있잖아. Yeah. 혼자 있기 싫은 그런 밤 흥얼거린 멜로디 네가 좋아하는 노래 별 의미 없이 불러보다 요즘 넌 뭐해 어떻게 지내 밝은 조명 시끄러운 음악 화려한 옷 비싼 술 집에 돌아오 니 모두 꿈 같
คือจังหวะมันชวนแบบ ฟัง สบายๆเนาะ แล้วทีนี้แบบเสียงของมินโฮที่แบบนุ่มๆทุ้ม
지 금 느끼는 쓸 쓸함이 너 때문인지 기분 탓 인지 Oh baby I don't know what's on my mind.
ๆแล้วแบบ คือดีอะ
내가 혼자여서 그래 너무 지쳐있어 그래 딱히 네가 보고 싶은 건 아냐. 좁은 감정 문틈 사이로 갇혀있던 어린 맘이 그냥 위로받고 싶어서 그래. 이 방은 너무 어두워 아무도 내 편은 아닌 것만 같아. 푹 꺼진 소파 위에 누워 생각이 너무 많아 잠 못 드는 밤. 사람들이 모두 말해 맘이란 게 원래 그래. 어떤 말 이라 도 위로가 안 돼.
คือเป็นเสียงสูงที่แบบ ทำได้ดีอะ
홀 로 텅 빈 방 구석에 뭉그리고 앉 아 기대 의미 없는 하루 또 지나
สุดยอดจริงๆ อืม คือเหมือนแบบเป็นโซโล่ที่ต่อกันแบบเรียงตามปกเลยว่าเป็นของใครของใครคือเริ่มด้วยแทมินแล้วก็ต่อด้วยมินโฮ
가 네.
ยังไงก็ว่าคนต่อไปก็ต้องเป็นคีแล้วก็ปิดท้ายด้วยของอนยู อือหือ คือมินโฮนี่แบบหล่อจริงๆอะ แล้วคือเพลงจังหวะมีแบบเสียงผิวปากด้วยคือแบบดีจริงๆ
I feel magic.
แล้วก็ต่อด้วยโซโล่เพลง Imagine ของ
If I'm honest with myself, it's like a magnet.
คี
I'd rather be here with nowhere else, even in hard times. It's the only way to keep it alive. I feel magic.
อืม คือแบบ โหยที่คือถ้าเต้นดีอยู่นะเพราะว่าแบบจังหวะเพลงก็ดีอะ
Just imagine, so much magic. Show your heart to make it right. Keep you dancing through the night. Just imagine,
ก็คือเสียงคีย์คือแบบดีอะ
so much magic. Shine your light into the night. Only love can give you life.
อืม แต่จริงๆก็คือเพลงแบบชวนโยกตามแบบจริงๆอะ
Like a dream in every heart and mind, or a song we need to play just one more time. Tell the world just what you're dreaming of. Tell them all we really need is love, love, love. And if you just search with all your feeling, feel it deep inside your soul. All the vibrations in the rhythm, let it move you all night long. It's that magic.
อืม
New start with the new heart, with the new start, with the new heart.
คือเพลงดีอะ แล้วก็ต่อด้วยโซโล่ของอนยู คือปิดท้ายด้วยของ leader โอ้ยฉากสวยจังข้างหลัง แล้วแบบ costume ก็น่ารักอะ
요새 잠을 잘 못 자서
เสียงของอนยูก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยอะ
시력 이 조금 나빠졌나.
오늘따라 네 얼굴이 하얘 보 여.
คือ costume ยิ่งส่งความน่ารักแล้วแบบ ผมสีนี้ก็คือแบบ
수군대는 내 친구 들
สุดยอด ความน่ารัก
걱정하 는 네 친 구 들
แล้วเพลงก็ดูแบบจะเป็นเนื้อหาอะไรแบบ น่ารักน่ารักด้วยหรือเปล่า
그래 서 말야
เพราะว่าแบบ
우리는 어떤 사이야
เราสัมผัสได้ถึงความน่ารักของเพลงอะ อันนี้แบบถ้าแบบ เข้าใจผิดอะไรไงก็ต้องขออภัยด้วย คืออยากรู้จริงๆนะว่าเพลงมีความหมายว่าอะไรอะแต่ละเพลงอะ คือฟังโดยที่แบบไม่ได้ดูความหมายเลย
우린 어떤 사이니
แต่คือเสียงทุกคนดี แล้วเสียงของอนยูก็คือแบบ ยังดีเหมือนเคยแล้ว ดีขึ้นมากกว่าเดิมด้วยอะ
기분이 어색했어
คือเสียงสูงแบบดีมากอะ ฟังแล้วรู้สึกเหมือนแบบล่องลอยจริงอะ คือเป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกล่องลอย แล้วแบบ
이 두근
ยังโยกหัวอะไรตามได้อยู่อะ แล้ว
그럴수록 더 보고 싶더라. 눈 감으면 눈부신
คือเขาดีงามจริงๆอะ อนยู แล้วก็
어쩔 줄 몰랐
SHINee ทุกคนเลย ทั้ง ทุก stage อะมีความดีงามเป็นแบบ เฉพาะตัว
나 왜 이러지
เผยเสน่ห์ของแต่ละคนได้แบบเป็นอย่างดีเลย
널 많이 좋아해.
ดีจังเลยอะ ชอบ ชอบ โอ๊ย ดูเธอทำหน้าทำตาเข้า น่ารักจริงๆเลยอะ หลังจากที่ดู solo stage ของแต่ละคนใน งาน The Ringtone SHINee is Back จบไปก็คือทั้ง stage solo ของแทมิน มินโฮ คี แล้วก็อนยูก็คือ stage solo ของแต่ละคนคือความแบบ แตกต่างกันมากอะ ของแทมินก็จะเป็นอีกแบบนึง มินโฮก็เป็นอีกแบบนึง คีก็จะเป็นอีกแบบนึง แล้วก็อนยูก็จะเป็นอีกแบบนึง แต่ มันเป็นการเผยเสน่ห์ออกมาแบบ ได้เป็นอย่างดีอะ แล้วทีนี้เพลง ของแทมินก็คือแบบ stage เท่มาก อันนี้ต้องขอพูดเลยว่าเท่มาก คือ costume ที่เป็นขาวดำ แล้วฉาก แสงสีที่เป็นสีแดงคือมันตัดกันจริงๆนะ คือแบบทอมดำแดงอะทุกคน คือนึกภาพออกเนาะ เพราะว่า ในคลิปก็เห็นอะ แล้วทีนี้ มันตัดกันได้อย่างดีแล้วมันส่งให้แบบ stage มีความดีงาม แล้วตัวท่าเต้นก็ถือว่าดี แล้วสไตล์การร้องของแทมินก็คือแบบสุดยอด อันนี้ต้องพูดเลยว่าสุดยอด แล้ว แทมินบนเวทีบน stage โซโล่อะ ก็คือแบบดีงามจริงๆ แบบต้องยกนิ้วให้ ยิ่งตอนที่แบบซูมโฟกัสแล้วแบบดูสายตาแบบ ดีมากๆ แล้วของมินโฮก็คือเพลงก็จะมีจังหวะแบบผิวปากฟังสบายๆ คือ I am home ก็เหมือนแบบ มันเหมือนแบบเราอยู่แบบ ยังไงอะ พูดถึง feel น่าจะเป็นแบบ น่าจะเป็นบ้านของกันและกันอย่างนี้เปล่า อันนี้แบบ ถ้าเข้าใจผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ แต่คือโดยรวมเพลงดี มินโฮดีงาม มินโฮหล่อมากจริงๆ แล้ว เสียงของมินโฮก็คือดี ยิ่งตอนที่แบบเสียงสูงนี่คือดีจริงๆ เราต้องแบบยกนิ้วให้เลย จังหวะเพลงก็คือมันฟังสบายๆ แบบ ฟังได้เรื่อยๆอ่ะ เหมือนแบบ คือกลับมาฟังอีกรอบหนึ่งก็คือทำให้แบบผ่อนคลายอ่ะ เรามาต่อด้วยโซโล่ของคี โซโล่ของคีก็คือ ท่าเต้นจัดเต็ม อะไรก็คือแบบทุกอย่างจัดเต็ม เสียงของคีก็ ดี ท่าเต้นดี costume โอเค แบบโอเคเลยนะ แล้วฉากเบื้องหลังก็ฉากหลังก็สวยอะ มีความแบบแสงสีอะไรต่างๆนานา คือแบบ โดยรวมทำได้ดีเลยแหละ แล้ว ก็ โซโล่ของ leader ฉากหลังอะ ขอชมเลยว่าฉากหลังสวยมาก costume ก็ดี แล้วสีผมของอนยูก็คือแบบดี แล้วบวกกับ costume ก็คือทำให้เขาแบบ ดูแบบน่ารัก เป็นลุคเด็กน้อยอะไรเงี้ย ที่คือยังหน้าเด็กตลอดค่ะ อันนี้แบบต้องขอพูดเลยว่า leader ตัว leader คือแบบหน้าเด็กมากจริงๆ แล้วเราเห็นตั้งแต่ตอน อัลบั้มแรกอะ ตอน Replay จนมาถึงตอนนี้คือแบบ หน้าไม่เปลี่ยนเลย แล้ว ทุกแล้วยังคงความดีงามของเสียงเอาไว้อะ คือเพลงฟังแล้วแบบล่องลอย แบบล่องลอยมากเหมือนฟังแบบ อยู่บนสวงสวรรค์อะ feel อันนั้นจริงๆ แล้ว คือดีงามมากๆอะ ยิ่งตอนสุดท้ายคือแบบ มีความแบบน่ารัก คือทำหน้าทำตาได้แบบน่ารักมาก อันนี้แบบพูดด้วยความเอ็นดูจริงๆอะ คือน่ารัก น่ารักมากๆ คือ เป็น stage ที่คงความน่ารัก แล้วมีความน่ารักตั้งแต่เริ่มจนจบ แต่โดยรวมคือดี ดีแบบกลมกล่อม คือชอบทุก stage เลยนะคือนี่แบบต้องขอพูดตามตรงคือชอบทุก stage แล้วก็เลยแบบ ให้10เต็ม10ไม่มีหักเลย แล้ว คือเป็นกำลังใจให้กับการ comeback ในรอบนี้จริงๆ อยากรู้ว่า MV comeback จะเป็นยังไง อัลบั้มเพลงแต่ละเพลงจะเป็นแนวไหนด้วย ก็ เห็นเผยว่าวัน comeback ออกมาแล้ว แต่ทีนี้แบบเราจะบอกว่า ถ้า SHINee ปล่อย MV comeback มาวันไหน เราก็จะมาทำ reaction อีกค่ะ ยังไงก็เข้าไปดูคลิปของ At the Ringtone SHINee is back กันได้ที่ช่อง YouTube Official ของ SHINee เนาะ แล้วถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับนี้ บ๊ายบายค่ะ อันยอง